สบายดีพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับผม มาพบกับแก้ว Joykinju Channel อีกคือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกหม่องบ่อน ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทั่วโลกที่ติดตามรับชมแก้วอยู่นะ คะแนนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีแนวอยู่แนวกินมาฝากพี่ต่อน้องอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ได้นี่เลยพี่น้อง <laughs> อย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับ หม่ำพี่น้อง หม่ำครับ หม่ำซี้น หรือว่าหม่ำเนื้อเนาะพี่น้อง ได้มาอันหนึ่งพี่น้อง อย่าคิดเป็นอย่างอื่นพี่น้อง หม่ำพี่น้อง หม่ำ แล้วก็เลย นี่เลย อาหารอีสานบ้านเฮาคักๆพี่น้อง มันจะเป็นนี่เลย ปลาจ่อมพี่น้อง ปลาจ่อมเนาะ ผักแกล้มก็บ่มีหยัง มีบักแตงพี่น้อง มีบักแตง แล้วก็มีพริกกัด แล้วก็มีมะเขือพี่น้อง พริกกัดเนาะ มีกระเทียม สิ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวเหนียวพี่น้อง มาพี่น้องมา บ่หลายอย่าง มาแซ่บๆแก้วเนาะ หากว่าแก้วกินสกปรกแม่นเฮาแก้ววาจาบ่สุภาพอย่างใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะพี่น้อง เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจให้กับแก้ว ให้ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกต่อไปเนาะพี่น้อง มา หิวข้าวแล้วพี่น้อง กินข้าวนำกันแซ่บๆพี่น้อง บ่ถามว่าได้พี่น้อง มาเสื้อสีส้มมื้อนี้ เบิ่ง ปลาจ่อมพี่น้อง หม่ำ สั่งเขาเจ้าพี่น้อง สั่งซื้อเพิ่น 100 พี่น้องนะ แซ่บหมดเลย ปลาจ่อม สิมีเสียงแทรกจักหน่อยมื้อนี้ แซ่บบ่มื้อนี้ ปิวเลยพี่น้อง โอ้ แซ่บความพี่น้อง กรอบดีนะ หมวกก็ยังลงไป หม่ำเส้นอร่อย แซ่บของเพิ่นอยู่พี่น้อง ใส่แข้วกัดเอาโลด ข้าวเหนียวครับ เหนียว เหนียวสมชื่อเลย ข้าวใหม่ เครื่องในกินบ่เบิดพี่น้อง กินบ่เบิดครับ แล้วอิ่มละ ถือว่าหลายเติบ เดี๋ยวอิ่มแล้วครับ ดูแล้ว ทำยาก ว้า แซ่บคักพี่น้อง หม่ำซี้น หรือว่าหม่ำเนื้อกับปลาจ่อมเนาะ แล้วก็หมากแตง ผัก มีแต่แนวแซ่บๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวก็แซ่บ น้ำก็แซ่บพี่น้องอะ พี่น้อง ฝากพี่น้องไว้เนาะ มากดไลค์ ถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ เป็นกำลังใจกับแก้วนำเนาะ เฮาแก้วสิโซโปงแม่เฮาแก้ววาจาบ่สุภาพอย่างใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ สำหรับนี้สบายดี สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง